เป็นวันเกิดพ่อพอดีอาจจะฟังอยู่ในไลฟ์สดก็ได้ค่ะ อยากจะถามพระอาจารย์ให้ข้อคิดเกี่ยวกับพ่อสักหนึ่งข้อค่ะพ่อเป็นคนที่ชอบแบบ อยากให้ลูกอยากให้แม่เนี่ยสอน แต่มีอยู่หนึ่งข้อค่ะที่ พ่อยังทำไม่ได้สักทีหนึ่งก็คือพ่ออยากจะไปบวชมากๆแต่พ่อจะชอบความรู้สึกว่าเออ เนี่ยยังไปไม่ได้ยังต้องไปส่งน้องไปโรงเรียนนะยังต้องทำอะไรหลายๆอย่างให้ลูกให้แม่เนี่ยสบายก่อน แล้วเมื่อไหร่พ่อจะได้ไปคะแล้ว แล้วก็คือพ่อเนี่ย จะชอบไปฟังคนอื่นมานิดหน่อยว่าแบบว่าเออเนี่ยบวชสามวันเจ็ดวันห้าวันบวชหน้าไฟ ว่าเนี่ยจะถูกเถียงกันว่าแบบเอออย่างนี้เรียกว่าบวชนะอย่างนี้เก้าวันเนี่ยยังเรียกว่าไม่บวชนะหนึ่งเดือนหนึ่งพรรษาเนี่ยแล้ว บวชจริงๆเนี่ยมันคือกี่วันคะพระอาจารย์
วันเดียวก็เรียกว่าบวชก็มึงบวชอ่ะ มันจะมีวันด้วยเหรอบวชเก้าวันจะเรียกว่าบวชมันก็บวชเหมือนกันนี่แหละจะบวชวันเดียวก็เรียกว่าบวชบวชนาทีเดียวก็เรียกว่าบวชมันหมดเพราะมันผ่านพิธี การกระทำสังฆกรรมที่เรียกว่าบรรพชาอุปสมบทมันผ่านอย่างถูกต้องตามกระบวนการ แต่คำถามคือ พ่อเนี่ยเขาอยากจะบวชก็ปล่อยเขาไปบวชไม่อยากบวชก็แล้วแต่เขายังติดอะไรอยู่ก็แล้วแต่เขาว่ามันเป็นความรู้สึกในใจเขาเราก็ไม่ต้องไปกังวลเขาอยากจะไปก็ไปเขาอยากจะไม่ไปก็ไม่ไปสรุปคือเราอยากให้เขาไปหรือไม่อยากให้ไปไปไม่อยากให้ไปเนี่ยสรุป
ก็อยากให้พ่อไปทำในสิ่งที่พ่อชอบบ้างค่ะคือรู้สึกว่าแบบทุกๆอย่างเลยที่พ่อทำคือจะทำเพื่อ
ทำเพื่อครอบครัว ก็ดีแล้วถ้าเขาอยากทำต่อไปปล่อยเขาทำไปอย่างน้อยที่สุดมันเป็นความสุขของเขาในการทำเพื่อครอบครัว แต่ถ้าเขาต้องการจะทำเพื่อตัวเขาเองวันหนึ่งเขาต้องการไปบวช ก็ให้เขาไปบวชตามเหตุตามปัจจัยแต่บอกเขาว่ามันไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้เราสามารถอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขด้วยการปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ยังทำได้มันไม่จำเป็นต้องไปบวชเพื่อการปฏิบัติคำถามคือไปบวชเพื่ออะไรถ้าจะปฏิบัติลองเริ่มต้นในการปฏิบัติอยู่กับครอบครัวก่อนไหมถ้ามันถึงที่สุดแห่งทุกข์มันสามารถบรรลุธรรมได้อย่างเงี้ยเริ่มต้นในการเป็นโสดาบันแล้วค่อยไปบวชก็ได้ไม่สายเกินไปดังนั้นยังอยากทำอะไรอยู่อย่าติดกังวลอย่าเอาตัวนั้นเป็นภาระถ้าเป็นภาระพ่อจะไปบวชปฏิบัติในฐานะฆราวาสยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำอย่าเพิ่งไปเลยเอาฐานะฆราวาสปล่อยวางในโลกนี้ให้ได้ก่อนไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการบวชบวชตอนไหนเดี๋ยวมันไม่ได้ไปตอนนั้นไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ถึงเวลาตามอินทรีย์บารมีของเราเมื่อได้เหตุปัจจัยนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ได้บวชตามเหตุปัจจัยเองอืมประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
น่าจะประมาณนี้เนาะ
ขอบพระคุณอาจารย์เบียร์เป็นอย่างยิ่งนะคะในวันนี้ท่าน ผู้ตื่นธรรมที่อยู่ในห้องนอกจากจะได้ตื่นกันในห้องนี้แล้วเพื่อนก็ได้ตื่นด้วยนะคะคุณยายก็ตื่นด้วยรวมไปถึงคุณพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เบียร์อีกครั้งนะคะที่ทำให้พวกเราชาวคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์และทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะได้กลายเป็นคน ตื่นทำงานอย่างมีความเพียรและมีสตินะคะ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสาธุจ้า จ้าเดี๋ยวขออนุโมทนาก่อนเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาความสุขนั้นไว้ได้อย่างดีใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากความทุกข์ไปได้ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ คำถามอันนี้ไม่ได้ตอบเลยเดี๋ยวอาจารย์เอาไปทำไปทำไลฟ์สด แล้วเดี๋ยวจะไล่ตอบอันนี้เลยอ่าเดี๋ยวทำไลฟ์สดให้ ไล่ตอบอันนี้แล้วเดี๋ยวจะอ่านชื่อนามสกุลด้วย และก็รหัสนิสิต เจาะจงเลยเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นของใครไง อาจจะอ่านรหัสนิสิตแต่อาจจะไม่อ่านชื่อเดี๋ยวจะได้รู้ว่าคำถามของใครเป็นเจ้าของแล้วเดี๋ยวจะอัดไลฟ์สดอาจจะเย็นนี้ เย็นนี้เดี๋ยวจะจะไปนอนที่ที่ไหนนะกาญจนบุรีอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะจะอัดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวอาจจะให้เขาตัดเฉพาะช่วงที่อาจารย์ทำคำถามนี้แล้วก็ส่งกลับมาให้พวกเราจะได้รอฟังเฉพาะตอนแล้วก็เอามาเปิดฟังกันหรือไปดูใน YouTube อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตัดให้แล้วก็เดี๋ยวจะตอบช่วงหนึ่งเลยเดี๋ยวตอบให้เลยอันนี้ตอบตามสไตล์กูนะรับให้ได้เลยนะถ้าในไลฟ์สดก็จะออกรุนแรงหน่อยนะเอออนุโมทนาสาธุทุกคนจ้า จ้าจ้าสาธุ
สำหรับทุกๆท่านนะคะ เรามีอาหารว่างรอสำหรับทุกๆท่านอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะเดินลงบันไดไปนะคะลิฟต์ยังคงใช้ไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์เบียร์และทีมงานทุกท่านนะคะ เป็นเหตุปัจจัยให้พาอาจารย์เบียร์มาถึง
เดี๋ยวถ่ายรูป
อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์พร้อมสำหรับการถ่ายรูปนะคะ
พี่หมีมาแล้วพี่หมีมาแล้วอ่ารับ
อ่ารบกวนแยกแถวหน่อยค่ะขึ้นด้านด้านบนเลยค่ะต่อหางแถวอยู่ด้านบนนะคะเปิดกล้องไว้เลยค่ะเปิดมือถือไว้เลยค่ะ ของด ถ่ายวิดีโอนะคะ ของดถ่ายวิดีโอนะคะเตรียมกล้องไว้ เลยค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะเตรียมกล้องเลยค่ะงดถ่ายวิดีโอนะคะ เอ่อสำหรับสิบรางวัลที่ที่เราจะมอบนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตติดตามไลฟ์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วจะเช็คให้นะคะ ว่าเจ้าของคำถามคือใครสิบรางวัลเดี๋ยวเราตามแจกนะคะ งานงานวันนี้ยังไม่จบอยู่เย็นนี้อีกทีนะคะ
แก้วกระโถนไม่ใช่ของอาจารย์นะครับ แต่กระโถนนะของอาจารย์กระโถนอยู่โน่น ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมวิทยาเขตกำแพงกำแพงแสนนะ อาจารย์มาบรรยายให้น้องๆนักศึกษาแล้วก็ เออไม่ใช่นักศึกษาดิที่นี่เขาเรียกนิสิตนะครับนิสิต เดี๋ยวอาจารย์จะไปการต่อนะครับไม่ได้กลับบ้านนะ การนะจ๊ะบุรี แก้วกระโถนแบบนี้มันมีขายอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นลายคนตื่นทำต้องรออาจารย์นะครับ ตรงไหนในกาญจนบุรี เดี๋ยวก็รู้นะครับ <laughs> พรุ่งนี้มีบรรยายที่กาญจนบุรีตอนเช้านะฮะ คนนอกเข้าไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์จะต่อบนเกวียนจะมีตารางงานของอาจารย์อยู่ อยากเห็นคำถามบ้างไหม อยากเห็นคำถามไหมฟบนี่หนึ่งทีเห็นคำถามยัง ไม่แน่นะ จริงๆผมก็อยากให้อาจารย์พักด้วยแหละเพราะว่าเดินทางมันเหนื่อยนะทุกคน แล้วต้องไลฟ์สดด้วยอ่ะมันใช้พลังงานนะครับ เนี่ยดูดูดู อืมพี่หมี จะไม่พลาดตอนตอบคำถามเดี๋ยวรอได้เลย ถ้า ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ตอบบนรถก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ดูแบบว่าอ่ะให้ดูให้ดูเห็นยังเห็นไหมนี่ เออ ไปการกี่ชั่วโมงน่าจะสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงแหละนะครับ เหงาอยากฟังตลอด ปิดปิดเสียงแล้วไปภาวนากันบ้างก็ดีนะ แถวยังเออแถวมันก็ยังเรื่อยๆอยู่นะเนี่ย พาอาจารย์ไปล่องแพ คำถามมีกี่หน้าเนี่ยดูดิขอดูคำถามก่อนนะ มีหกสิบสามคำถามอ่ะ คิดว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงในการตอบจนหมด หกสิบสามคำถาม ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีทั้งหมดหกแผ่น วัยรุ่น วัยรุ่นส่งคำถามมาทั้งหมดหกแผ่นนะฮะมีหกสิบสามคำถาม ลพบุรีรอก่อนนะฮะกำลังเคลียร์คิวให้อาจารย์อยู่เหมือนกันนะ วันที่ ยี่สิบสอง บ่ายโมงครึ่งนะครับถึงสี่โมงเย็นอาจารย์เจอกันที่ เดอะมอลล์บางแคนะที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางแคนะครับวันที่ ยี่สิบสอง อ่าอย่าลืมไปลงทะเบียนกันที่ ไลน์ แอดสาธุด้วยนะผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับมีลิงก์ไว้แล้วนะ พี่หมีจะเป็นคนขับเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่หมีง่วงนอนไม่ไหวเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนเปลี่ยนไม้ให้นะ ในการขับรถนะครับ พี่หมีก็เหนื่อยก็ต้อง ให้พี่หมีได้พักด้วยนะครับผม ตอบคำถามตอนเย็นนะทุกคนอาจารย์บอกว่าตอนเย็นที่กาญจนบุรีนะครับ
อะไรนะ
บางทีพี่หมีแบบขับรถตั้งแต่สี่โมงเช้ายันแบบสองสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ย ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับเดินทางปลอดภัยนะ
เซลฟี่ใช่ไหม แล้วถ่ายอันไหนถ่ายอันนี้เหรอหัวใจถ่ายกล้องไหน เอาโทรศัพท์ก็ได้นะให้เขาถ่ายให้อะ ไม่ไหน
มือซ้ายครับนั่นแหละครับ
โอ้
ไลฟ์ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะให้ให้อาจารย์ไปภาวนาด้วย <laughs> มีครับมี มี TikTok เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นอ่ะ ไม่ว่างเล่น <laughs> ไม่ว่างเล่นแบบของแท้ เอาตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วทีมงานแล้ว เมื่อกี้น้องๆนะ น้องๆนิสิตนะครับ คิดถึงบรรยากาศห้องเรียนเหรอ บวชผมบวชอยู่แล้วนะครับผม บวชแน่นอน ขับรถเดี๋ยวถ้าพี่พี่หมีไม่ไหว อันนี้เราคุยกันแล้วว่าถ้าพี่หมีขับรถไม่ไหว ผมก็จะเป็นคนขับรถต่อจากพี่หมีนะครับ และให้พี่หมีได้นอนพัก ไม่ต้องห่วงเลย พี่หมีเป็นคนขับรถเก่งมากนะทุกคน ไม่น่าจะได้บวชพร้อมอาจารย์นะ พี่ที่ถือกล้อง <laughs> ถือกล้องชื่ออะไรนะครับ ชื่อแหลมครับ แอดมินเอง
แต่ไม่ได้อยู่คณะนี้กับเขาใช่ไหมอ๋ออยู่คณะนี้
อนุโมทนาด้วยครับ จะมีมาเหนือบ้างไหมมีครับ
โอ้
แอด <laughs> ขอบคุณสำหรับคำชมครับ
หมดเลยไหมล่ะ
แต่ผมไม่ได้น่ารักหรอกนะ นี่
เออเรียนให้จบก่อนเรียนให้จบก่อน
ถ้าทั้งคู่ไม่ไหวอาจารย์มาขับรถเองไม่ได้สิ คนเยอะมาก ครับ ใจเย็นนะ ตอนนี้ก็ก็กำลังไล่เคลียร์อยู่แชทผมเยอะมากตอนนี้ มีแต่คนติดต่อคิวมานะครับ แล้วก็ ผมก็ต้องดูแล กล้องไลฟ์สดระบบไลฟ์อะไรอย่างนี้ให้อาจารย์ด้วยเนาะ ขอเวลาให้ให้แหลมได้ติดต่อกลับด้วยนะ ติดต่อกลับแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง
ถ่ายหน่อยปัดปัดถ่ายหน่อย
นี่ทีมงานของมอเกษตรดูดิ ทุกคนใส่เสื้อคนตื่นธรรมกันหมดเลยเนี่ยนะ <laughs> นี่ทีมมอเกษตรนะฮะ กำแพงแสนนะทุกคน
ของแคร่ค่ะ
นี่แอดมินปัดนะครับจะเป็นมือมือกล้องของเรานะครับ ถือกระโถน <laughs> ช่องผมเดี๋ยวค่อยหาเนาะ ครับขอบคุณครับ โอ้มีศิษย์เก่ามอเกษตรด้วยนะครับ
ห้องน้ำอยู่ด้วยกัน
อาจารย์ต้องอาจารย์ไปเข้าห้องน้ำนะทุกคน อยู่กับผมผมไม่พาไปเข้าห้องน้ำกับอาจารย์หรอกนะบอกก่อน
อย่าได้หวังใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องให้ทุกคนดูพระ
อืมอืม
อันนี้ให้ดูสังกุง
อุ้ย
สังกุงปกครอง
สังกุงปกครองสังกุงสูงสุดเหรอ
สังกุงสูงสุด
มีอาหารน้องหมีด้วย
มาอาจารย์
อืม
ไม่ตัวนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ได้อยู่ คำถาม
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์จะจะไลฟ์
เอาไปเอาไปเอาไปไลฟ์โอเค
ที่การจัดการน่าจะมี
อ่า
เดี๋ยวผมเก็บให้อาจารย์
อ๋อโอเค กระโถนอ๋อน้องเอาไปด้วย
ขอให้ นี่พี่หมีมาแล้ว
ไป
พี่หมีไล่กลับแล้ว
กลับบ้านเนาะ นั้นเรารักรออยู่ เข่านะโอเค
ไปเราจะไปกันที่เกวียนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ ถ้าอาจารย์บอกให้ลงไลฟ์ก็เจอกันที่กาญจนบุรี
ไม่เป็นไรให้อาจารย์เข้าอยู่นั่นแหละลองดิ
กล้องสั่นนิดนึงนะ กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ไปฉี่ก่อน เดี๋ยว
นี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไลฟ์ด้วยเดี๋ยว
อ๋อ
มันต้อง
เดี๋ยวว่าลงแล้วนะน่ะ
ลงเลยลงเลยลงเลยดีกว่า
ลงเลยแล้วเราจะได้ถือให้
เออ
นี่ห้องน้ำอยู่นี่
อ่ะมันมีข้างล่างอีกไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกว่าจะเข้าเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้ กุญแจรถอยู่นี่
เออ
ตายหารีบวิ่งดีกว่า
ระวังลื่นระวังลื่น
แวบ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วสัญญาณมันจะหายอะสิ ไม่มีปะ อ้าว อาจารย์อยู่ข้างล่าง
เออ
แก้คนเดียว
อาจารย์อยู่เลย
เราจะทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทุกวันเป็นประจำแล้ววันหนึ่งเราภาวนาจนเราละเว้น
อ่ะฝั่งเราฝากด้วย
สัตว์ที่จะต้องตาย
เออไม่ต้องปิดนะผมไว้ให้นะโอเค
เพราะเราใช่ใช่
แต่ถ้าอาจารย์บอกให้ปิดค่อยปิดเออ
เนี่ยมันจึงจะกลับมาแก้ได้เลยพระเจ้าสอนว่าสอนที่เราแก้ที่เรามันจบเลยแล้วมันจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนใครเลยเพราะถ้าเราทำที่เราทุกอย่างมันจบแต่ถ้าเรามัวแต่ไปทำให้คนอื่นให้คนอื่นทำได้ไหม มันจึงได้น้อยที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วไอ้ตัวเหตุที่ชั่วที่สุดหรือทำลายทำลายล้างได้สุดคือเราเองเป็นคนทำลายได้ทุกอย่างจะดีก็อยู่ที่เราจะชั่วก็อยู่ที่เราดังนั้นถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันดีหมดผลมันจะออกมาดีหมดเลยมันจะดีทั้งตัวเราด้วยแล้วมันจะดี
ไปการแถวท่ามะกาครับ
คนที่เข้ามาหาเราแวดล้อมรอบข้างการให้ทานอย่างหนึ่งคือการที่ไม่ใส่ความคิดหรือลบให้กับคนอื่น เราพูดในแง่ดีตลอดเวลาคนอื่นอยู่กับเราก็รู้สึกมีความสุขไม่ใช่อยู่กับเราแล้วมีความทุกข์อย่างเนี้ยเนี่ยมันได้มันได้ไปหมดเลยอย่างเนี้ยมันจึงกลับมาแก้ที่ตัวเอง อืม
หนักอยู่นะ
อืมได้ไม่ระวังโดนพี่เขา เอาน้ำอะไร
หึ
อันนี้เขา
แต่อาจารย์กินไม่ได้นะ
ชาเขียวไหมหรือว่า
อ๋อมีน้ำด้วย
ชาไข่มุกดีกว่า
ชาเปล่าๆเนี่ยเหรอได้
ให้เขาดู
กาแฟมันจะมีนมอยู่
เอาโกโก้ดีกว่า
ไม่เป็นไรถ้ากาแฟใจสั่งเอาชา
เรากินโกโก้
ชาทีมอาจารย์ไปไหน
ใช่อาการกินนมไม่ได้แล้วนะครับ
เรากินเลยของอาจารย์อาจารย์มา
เอาโกโก้
แหลมเอาอะไร
<laughs> ผมเอา
แหลมกินหมดเลย
ผมเอาโกโก้ครับ
เดี๋ยวพี่หยิบให้
อ้าวแล้วอ๋อไม่เป็นไรพี่กันหยิบแล้วหยิบแล้วปัดหยิบให้แล้วครับ
ไม่เอาอะไรข้างนอกมาทำเหรอ อ๋อ หมายถึงจากกิจกรรมทุกครั้งก็จะมีน้ำแบบนี้มาเลี้ยงนักศึกษา ก็จะเอาอะไรมาเลี้ยง
โอ้น่ารักมากเลยขอบคุณพี่ๆเขาด้วยนะฮะ
หอในเหรอมีหอใน
อย่าพิมพ์ซ้ำนะระวังโดนบล็อกนะเตือนแล้วนะ
ทำไมมันถึงยาวนานขนาดนั้นคอร์ส
<laughs> เอามีหนมมีหนมพี่หมีได้หนมแล้ว
มหาลัยรัฐไปนี่เนาะมันจะมีกิจกรรม
นั่งรถอีกสามสี่ชั่วโมงนะครับ
สมัยอาจารย์เรียนนี่คือโดนพยายามแบบ
ไปไปที่รถกันดีกว่าเนาะไปที่เกวียนกันดีกว่าปะ
เอาสิ
เอาเอาสิหยิบดิหยิบเลยหยิบเลยจาน
แล้วมาอะไรฝากพี่ไว้
ไม่มีนี่เออโกโก้ผมมา โกโก้ปัดเอาไปแล้วนี่
นู่นนี่ไงนี่เนี่ยของแหลมของแหลม นี่ของแหลม เอาสองเอาสองแก้วเลยคนเดียว
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหายาก
เราไปเตรียมเราไปเตรียม
เอาไปเตรียม
ไปเตรียมเกวียนกันดีกว่า
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไปพี่หมี
กันยา จะเริ่มไม่รับแล้วจะรับเฉพาะรายการ
เออ นม นมช็อกโกแลต นี่ ก็เรียกทีมงานถูลู่ถูกัง ถูลู่ ถูลู่ถูกัง workplace พี่หมีโชว์ขนมอืม
เฮ้ยรถอาจารย์อยู่นี่
ไหนเออเอา โทษโทษโทษนึกว่าอยู่ตรงนู้นเลี้ยวผิดทางฮะ
แหลมจะพาไปไหนฮะ รถอยู่นี่ฮะ
ไม่พาไปพาไปหลงไงเลย เดี๋ยวสิ้นปีแจกหนม อาจารย์อาจารย์กินนมไม่ ได้นะทุกตัวตัวของพวกนี้น้ำชงเออ โอ้ร้องเออรู้เลยจบมาจากจังหวัดอะไร ให้ดูให้ดูเกวียนให้ดูเกวียน เดี๋ยวจะถามอาจารย์ด้วยว่าจะต่อไหม
ชั่วโมงไม่ไปไหนเลยเนาะ
อยู่นี่เหรอ อยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
อ๋อเรียนกลับมาแล้ว
อ๋อไปเรียน
สองชั่วโมงไม่ไปไหน
ก็คือที่นี่คือที่อยู่เราเหรอที่เนี่ยเวลาเรียนเสร็จก็จะมานั่งอยู่นี่เหรอ รอทำอะไร
ไปยังไงวะ
อยู่คณะอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าอาจารย์ว่ายังไง
อ๋ออยู่เกษตร เกษตรอยู่แถวไหนอ่ะ
มีน้ำนะระวังหกนะ
อ๋อฝั่งขนุน แล้วมึงก็ข้ามมาฝั่งนี้นะโอ้โหมานะเนาะ
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์ขับรถตามไปหรือว่าไง
กลับไปไหน
ไป
บ้านป้าดา
บ้านป้าดาว่าเดี๋ยว
ได้แล้วแต่เลย
เดี๋ยวนักการจะพาอาจารย์ไปไอ้รีสอร์ท
แล้วแต่
กลับทางเลยนะหรือจะไปกับอาจารย์
เอาแล้วนักการก็กลับเอาแล้วแล้วเอาแล้วถ้าไปไปแล้วจะกลับมานี่ยังไงอ่ะ
มันไปเส้นนี้ก็ไปได้นะ มากาไม่ไกลเนาะ ไม่ใกล้
ไม่ใช่หมายความว่าเราไปไปไปบ้านดาแล้วเรากลับมานี่อีกเหรอ
ดีไหมแล้วก็จอดรถไว้นี่ไหม
ไม่เราไปบ้านป้าดาเสร็จเราไปท่ามะกาไง
เออไปเส้นนี้ก็ไปได้
ไม่เข้าใจว่ะ
ไปได้อยู่บางเลน
อ่ะ
มันย้อนมันต้องย้อน
เกือบถึง
ขออนุญาต
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปท่ามะกา
ขออนุญาตเตรียมตัวพาทุกคนขึ้นเกวียนนะครับ
ประมาณสี่สิบกว่ากิโลอ่ะ
อ๋อแต่สุดท้ายมันก็ต้องมาผ่านตรงนี้อยู่ดีใช่ไหม
แต่ขากลับจากบางเลนเพื่อไปท่ามะกาผ่านไหมตรงนี้
ก็ได้ ผ่านไม่ใกล้ด้วย
อ๋อนั้นก็ไปด้วยกันแล้วจอดรถตรงนี้
อ๋อถ้างั้นไม่ต้องมาหลาย
งั้นจอด
ได้ไหมครับ
รอบ
รถไว้ที่นี่นะคะ
เฮ้ ปิดหน้าปิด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 ไว้
ไปเรื่อยๆแล้วนี่กี่ชั่วโมง
ปิดปิดก่อนขึ้นเกวียนเอ้ย
เออไปนู่นอาจารย์จะอยู่ประมาณ
ขึ้นยังไงวะอ๋อ แป๊บหนึ่งขึ้นเกวียนอยู่ เรากำลังจะพาทุกคนขึ้นเกวียนนะครับเรามาขี่เกวียนโอ้ย ฮึม ฮึมเอ้าเฮ้ยกล้องหน้ากล้อง โอเค
ฉันไปด้วย
เอา
ค่ะมีที่ป่ะ
ต้องข้างหน้าเลยพี่พี่กันจ๋า
อ้วนน้องไปนั่งหน้าได้ไหมหรือพี่นั่งหน้า
นั่งหน้าครับพี่กันครับ
ให้พี่กันนั่งหน้า
ใช่ครับ
เอาไปกันนะ
เอาแล้วอ่าโอเคขึ้นขึ้นขึ้นหน้าครับ
ไม่ต้อง
ของว่างข้างหลังไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะแน่นเลยครับเดี๋ยวดันได้ป่ะเพื่อน
เพราะว่า
เดี๋ยวนะ
โดนะ
จะลองวางก่อน
เดี๋ยวพี่
แต่น่าจะแน่น
วันนั่ง
เดี๋ยวพี่กะปิบอกผม
อุ้ยตั้งแต่เมื่อวานปะเนี่ย
ลืม
ยังอยู่
เอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลย
พี่กุญแจอยู่กับผมนี่
เออ
อ่ะพี่หมี
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรไว้อย่างนั้นแหละก็ให้นักการนั่งหน้าได้ไม่เป็นไร
อืม
พี่การก็ปรับมาข้างหน้าหน่อย
อ่าอ่าได้
ไม่ต้องปรับไว้อย่างนั้นแหละ
ได้ใจมัน ขาอีกยาวยาวไกล
เดี๋ยวมา
ดึงดึงตรงไหนวะ
ให้แบบนี้
อาจารย์มา
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ
อ่า
ขี้เกียจไลฟ์สดแล้วอ่ะ
ลงเลยไหมครับ
ขี้เกียจไลฟ์ละเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเห็นหน้าต่าง
อ๋อ
ขี้เกียจไลฟ์สดเดี๋ยวไปไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว ไปให้ถึงโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดที่โรงแรมทีเดียว ไลฟ์สดที่โรงแรมทีเดียว
เก็บ เก็บคำถามมาให้แล้ว
ตอนเย็นเออ ตอนเย็นทีเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันพอดีจะจะไป สวนกล้วยไม้แอร์ออคิด ของป้าดาที่สนับสนุนดอกกล้วยไม้ประดับงานศพอาจารย์อย่างเป็นทางการนะ
ไม่เอา
นั่นแหละที่เราเห็นดอกกล้วยไม้เนี่ยเนี่ยกำลังจะไปที่ไอ้ที่ร้านกล้วยไม้เขา น่าจะประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีก็ถึงแล้วล่ะ
หยิบมาเลย
แล้วกล้วยไม้ อ่ะไปแล้วอนุโมทนาทุกคนเด้อสาธุ ไปเลย